สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราว เกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ แบบวีถีพอเพียงครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง เรา ให้อาหารน้องเป็ด คือให้มีวิธีการให้ อาหารแบบไหนนะครับแล้วก็ มี เอฟ ซี ถามว่าวิตามินนะครับเราให้น้องเป็ดยังไงนะครับ ก็สืบเนื่องจากมีการแลกเปลี่ยนเข้ามาในช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นะครับเพื่อที่พวกเราจะได้สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับในชีวิตประจำวัน นะครับ บางท่านที่อาจจะเป็นมือใหม่อยู่ในการ เลี้ยงเป็ดนะครับหรือว่าเพาะลูกเป็ดเอง นะครับ ว่าจะมีวิธีการให้อาหารลูกเป็ดยังไงแล้วก็วิตามินให้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับการให้อาหารนะครับเป็ด แต่ละรุ่นนะครับแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็มีการให้อาหารที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ นะครับจากท่านจากที่ท่านผู้ชมแลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับก็จะเป็นตั้งแต่แรกเกิดก่อนเนาะที่ว่าลูกเป็ด เกิดมาใหม่ๆนะครับเราควรให้อาหารอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชมไปนะครับก็ช่วง ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ นี่ครับลูกเป็ดนะครับเราก็ดึงออกมาอนุบาลเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ผมก็จะใช้วงบ่อนะครับเมื่อก่อนเลี้ยงหนู นะครับ นี่ เมื่อก่อนเลี้ยงหนูแต่เนี้ยหนูหลังน้ำท่วมนะครับก็เหลือหนูเหลือไว้สองบ่อนะครับแล้วแบบนี้เรา นะครับกันลมนะครับ อ่ากัน สัตว์ที่เป็นอันตรายครับลูกเป็ดได้นะครับก็เลือกใช้วงบ่อจะไม่ใช้สุ่มนะครับ อ่าแบบนี้จะโอเคกว่านี่ครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นน้ำแดงๆเนี่ยครับนี่น้ำแดงๆคือ อ่าคือไบโอ สูตรสิบสองนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับเมื่อคลิปอ่า วันก่อนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วนะครับว่าไบโอ สิบสองอ่าเป็นยังไงอ่าเรามาดูเรื่องอาหารก่อน ในช่วงแรกเกิดเนี่ย นะครับ ผมก็จะให้นี่ครับท่านผู้ชมเป็นหัวอาหารหมูเล็กเลย นี่นะครับ เพราะว่าเราต้องบำรุงเขานะครับ นี่นะครับมาใส่ไปเลยนะครับ หัวอาหารหมูเล็กนะครับเอาหลบก่อนลกหลบก่อน นะครับเป็นหัวอาหารหมูเล็กอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ ใส่ไว้เลย ครับ คือ นะครับต้องต้องลองสำหรับมือใหม่นะครับต้องลองเลี้ยงดูนะครับการเพาะแล้วดึงออกมานะครับเอาเป็ดออกมาเลี้ยง เพราะบางทีเพาะออกมาแล้วตายก็เยอะครับช่วงแรกๆที่ผมทำนะครับ ประสบการณ์ยังไม่มีนะครับก็ศึกษาจากการ ไปถ่ายทำแล้วก็จากหนังสือมั่งจาก Google มั่งจาก YouTube มั่งนะครับก็เลยพัฒนาสามารถเพาะนะครับเพาะเป็ดเองแล้วก็ ขอความรู้นะครับจากฟาร์มใหญ่ๆนะครับในการไปเข้าไปถ่ายทำนะครับ ก็เลยได้มาเพาะเป็ดเองตอนนี้ก็จำหน่ายในชุมชนนะครับข้างบ้านนะครับแต่ว่าต่างจังหวัดนี่ยังยังยังไม่พอส่งนะครับก็ขออภัย เอฟ ซี นะครับที่สอบถามเข้ามาว่าเราสามารถส่งลูกเป็ดข้ามต่างจังหวัดได้ไหมตอนนี้ยังยังส่งไม่ได้นะครับถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดีในการส่งต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งทางทางช่องไปนะครับ นะครับ ช่องทางนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับก็ เลี้ยงไม่ยากครับท่านผู้ชม แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับคือช่วงแรกๆเนี่ยผมออกมานะครับผมมาอนุบาลกับ เอ่อ กับสุ่มนะครับมีลมนะครับ มีลมโกรกนะครับมีหนูมีงูมีแมวนะครับ ก็ไม่รอดนะครับก็ ครั้งแรกครั้งสองครั้งก็ ล้มเหลวนะครับแล้วก็ หาจุดบกพร่องนะครับ ก็ได้ประสบการณ์ว่าเราควรจะ มีวิธีแก้ปัญหายังไงสุดท้ายก็เป็นวงบ่อเนี่ยครับดีที่สุดแล้วนะครับ แยกออกมาแล้วเวลานั้นเราก็ไม่ต้องใช้ไฟกกนะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนอีกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งไปเดี๋ยวเราให้อาหารเขาเลย ลงมา เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามากินเองนะครับ ครับสำหรับปัจจัยนะครับในการให้อาหารลูกเป็ดก็ไม่ยากนะครับ เราให้ หัวอาหารนะครับนี่ให้หัวอาหารหมูเล็ก เพียงอย่างเดียวนะครับเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อ่ะวิตามินนะครับเรื่องของวิตามินเนี่ย นี่ที่บอกไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งก็ได้ครับพอดีมี เอฟ ซี สอบถามเข้ามาเนาะ คือ ไบโอ บี สอง เนี่ยก็เป็นวิตามิน นะครับแล้วก็ลดความเครียดอ่าให้ ให้เป็ดให้ไก่ได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็เลือกมาใช้ที่ กับเป็ดนะครับก็นี้ไม่ได้ค่าไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับแต่รู้สึกว่าทางช่องใช้แล้วได้ผลดี นะครับก็เลยมาแนะนำนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ คือถึงเป็ดนะครับอ่าถึงลูกเป็ดเนี่ยเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับก็ใช้ตัวนี้ครับ อ่า ไบโอ บี สอง เนี่ยอ่า หนึ่งซองมียี่สิบกรัมนะครับต่อน้ำอ่ายี่สิบลิตรนะครับเราก็ผสมเลยเป็นน้ำแดงๆนะผสมให้ลูกเป็ดกินเลย นะครับ คือเป็นการป้องกันนะครับตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ลูกเป็ดก็จะไม่เครียดแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมก็ ง่ายๆนะครับกับหัวอาหารแค่นี้เลย นะครับ เราก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับช่วงอนุบาลลูกเป็ดก็ช่วงประมาณสัก ผมจะให้ไปอย่างนี้นะครับจะเปลี่ยนอาหาร จนกว่า จะถึง สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับจะเปลี่ยนอาหารเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันอีกทีว่าผมจะเปลี่ยนอาหารยังไง ช่วงแรกก็จะเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับหัวอาหาร นะครับให้ให้ให้กับน้องเป็ดนะครับหัวอาหารหมูเล็กแล้วก็วิตามินนะครับ แล้วยังไงก็ค่อยติดตามไปเรื่อยๆนะครับจะคอยแนะนำไปเรื่อยๆนะครับว่าแต่ละช่วงวัยนะครับแบบละเอียดเลย นะครับมือใหม่จะได้สามารถเลี้ยงเป็ดได้อย่าง ถูกต้องนะครับแล้วก็ รอดให้มากที่สุดและลดความเสี่ยงในการลงทุน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับอีกก่อนจะลากันไปนะครับ ทางช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับก็ได้เปิดช่องใหม่ทางช่อง YouTube เกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมอาหาร นะครับ และแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือช่องลุงพงษ์พากิน Channel ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ